ดีนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ สวัสดีจากหลังเวที มึงมาสิ เร็วๆ อยู่กับผู้ชายนะคะ วันนี้อยู่กับผู้ชาย กูไลฟ์ยังวะ อ๋อ สวัสดีค่ะ มาเร็วๆอีนิว ใครมาโอ้โหสวยจังเลยอ่ะ ว้าว ก็ยังวันนี้ แอนทองอ่ะอีอีมิกเจอนะ อีมิกจอย จอยอีมิกมา มันเวฟ มันเวฟแล้วกูทำไง มันเวฟแล้วกูทำไง เวฟกลับ
เว็บหมายถึงทักทาย
เวฟ
เขาไม่ได้กดขอกล้องมาโอ้โหมึงอ่านออกปะนะอีสัตว์เวฟแปลว่าคลื่นไง
<laughs> โบกมือ
มันคลื่นมา
โบกมือไอ้เหี้ย พาวแม่เรามาละ เอาวันนี้มึงบอกหน่อยว่ามึงมึงจะไปไหนเนี่ย
วันนี้อ๋อเรามางาน The Toilet Party ครั้งที่สอง
อืมอืม
ซึ่งเป็น ปาร์ตี้ของ คนเซ็กซี่
<laughs> แล้วชุดแล้วชุดเซ็กซี่เลยเหรอ
วันนี้ธีมเป็นอะไรบอกเขาไปด้วย
วันนี้เป็นธีมอกหักนะคะ ซึ่งหลาย
ใช่ซึ่งวันนี้โจทย์ของดิฉันก็คือ ความรักในวัยเด็ก แบบสมัยมสองอ่ะที่แบบ มีรุ่นพี่มหกมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
รุ่นพี่มาหกมาจิกมึงตอนนั้นมึงหัวเกรียนไม่ใช่หรอ ลาดเวอร์
โคตร shot feel เลยสัส นี่นะคะป๊อปทีนนะคะของจริงอีฝนไม่เคยได้ใส่กูใส่ของปลอมค่ะ
กูสมัยกูไม่มีป๊อปทีนค่ะ บาจาค่ะ
รองเท้านักเรียนบาจาเหรอ
เออทำไมอ่ะ มันไม่มีป๊อปทีนสมัย
ของชะนีอะนะ
อืม
อะไร
ก็เป็นอีโก้เห็นไหมอีโก้ไม่เลิศละ
อยู่ว่ากระชาติอะไร
ยุวกชาติอะไรเนี่ยนาล
เนตรนารี
ี
เออเนนาลี
ก็เป็นความรักที่อกหักสมัยมัธยมไง
แล้วแต่คนตีความแล้วแต่คนตีความ
ใช่ตอนแรกเป็นน้องน้ำกับพี่โชนก่อน
ใช่
พี่บอกเขาว่างเมื่อไหร่เขาก็ไลฟ์ตลอด
มาสิ
คือ
เวลาเหมือนกันเนาะ
มาสิมาสิมาสิ
คือตอนมต้นเป็นน้องน้ำพอมโตเป็นพี่โชน เป็นเก้งเพราะว่า
แต่นิวสวย
ก็สวยกว่าอีฝนอะ
แล้วมึงอยู่หมู่อะไร อยู่หมู่อะไร
อีเห็น
หมายถึงไม่ได้อยู่
หน้า สมัยครูสมัยก่อนชอบบูลลี่ไงแบบว่า เขาจะตั้งเป็นกลุ่มสัตว์ไงแบบมีเสือเสือโคร่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาเขาบอกว่าให้มึงไปอยู่อะไรนะ
เซตนี้เหรอ อีเห็นปะ
จบ
ของมึงอะ
ของกูเหรอเอ่อดอกไม้ป่า
ดอกอะไร
อุตภิษดิ
ไม่ใช่ยี่สุนเหรอหรือพกากองไหมสวยแต่เหม็น พกากอง อีฝนมึงเหมือนดอกไม้เลยนะเว้ย
อ่ะ ดอกอะไรอ่ะ
ปากกากอง
จบ
สวย
แต่เหม็น
แต่เหม็นสุดๆมึงลองเอามาดมดิ
ขี้
อ่ะใส่ใส่ดิ
เหม็น โอ๊ย กูทำให้มึงข้างเดียวก็พอแล้วอีดอก
ใส่ให้หน่อยสิมาใส่ยาก
ยากแค่ไหน แล้วมึงลองอ่ะกูจำลองกูจำลองสมมุตินะบ้านมึงอ่ะบ้านมึงบ้านมึง
อย่าดึง ไม่ไปไหนหรอก
บ้านมึงไม่มีพ่อมีแม่อย่างเงี้ย
เออ
แล้วมึงอ่ะแต่งตัวเองอ่ะแต่งตัวเองอ่ะเนี่ยมึงแต่งได้แต่งตัวเอง
ทำไมอ่ะ
คุณแม่ค่ะช่วยหนูหน่อยค่ะอะไรเงี้ยอ่ะแต่งลองแต่งเองลองทำเอง อืมลองทำเอง
มันก็เหมือนตอนที่กูติดยศ เป็นตำรวจอะ
ยศละ
แสนตำรวจเอก
ผู้กองเหรอ
เลยใหญ่กว่านั้น
อ๋อเหรอ เออ
เออเริ่มละเหมือนเลยอ่ะ
เริ่มละเริ่มละอ่ะ
ศึกษาผู้ใหญ่
วันนี้นะใคร
มันเรื่องเหมือนเล่นนาลีเลยอีสัตว์เหมือนศึกษาผู้ใหญ่
วันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครมาปาร์ตี้เรามีมีแม่เปิ้ลไอรีนมา มีใครมาอีก
แล้วก็ ตั๊กแตน
แล้วก็
คนที่ไม่ใช่แฟน
แล้วมึงอ่ะ
ก็ บี เอ็น เค ป่ะ
โอเค บี เอ็น เค
ใส่กระโปรงก่อน
กดเปลี่ยนชื่อนามสกุลเลยเหรอ
วันนี้เรียน
รออะไรอ่ะ
แล้วชื่ออีฝนก็คือ
เต็งเป้งอ่ะอีดอก
ลิป่ะลิป่ะ
ลิอะไร
ลิเกจ้ะไม่ใช่ลิซ่านะ วันหลังจะจับวงวงอ่ะ
อีนิวมาเอาดีๆอี
เดี๋ยวเปลี่ยนกระโปรงก่อนครูจะเรียกตรวจแถวแล้วเนี่ย
ไม่ละพันลงมารอแล้วนะน่ะพันลงมารอเก็บมึงแล้ว
ให้เกียรติดีเจด้วยค่ะ และนี่ก็คือดีเจประจำ The Toilet วันนี้ขอเสียงปรบมือให้พี่โจ้ค่ะ
แล้วเหมือนพันลงมารอเก็บขยะเลย
แล้วก็แก๊สสำคัญวันนี้จีจี้ฮาดิแต่งหน้าอยู่นะคะวันนี้ รอเลยชุดชมพู
จีจี้กัดหีมันเลยลูก
ชุดชมพูวันนี้เซ็กซี่เลย
ขยี้สุด
แมทเลยวันนี้แมทกระโถกอ้วก
ๆไม่เอาเหรอยักษ์มาเหรอ มานี่เดี๋ยวเรามานั่งทายกันดีกว่าว่าคุณชื่อคุณครูชื่อคุณครูสมัยตอนแบบอีโจอีโจอีโจมาทายอีโจมาทายอีโจอีโจมาด้วยอีโจมาลองมาทายหน่อย
อะไร
ชื่อชื่อคุณครูชื่อคุณครูในโรงเรียนสมัยตอนตอนเด็กแบบชื่อคุณครูเยี่ยมแบบที่จะแบบจำได้แบบรู้เลยว่าคุณครูคนนี้สอนวิชาเนี่ยชื่อคุณครูอะไรมั้ง
เป็นสี
เป็นสิ่งที่สอนวิชาอะไร
เลข
หรอ
อมราอมรา
อามาราสอนวิชาอะไร
ภาษาเหรอ
คณิต
เออเขาเอามา วันวิสาที่สอนอะไร
อัมบริดจของกู
ยุวนิชเยาวลักษณ์เฮ้ย
ก็กูเรียน
อังกฤษเรียนโอ้มึงเรียนที่นั่นเหรอ
ใช่ค่ะเรียนที่ฮอกวอตส์
อ๋อชอบชอบในคลาสคลาสที่ชอบวิชาที่ชอบที่เรียนที่นั่น
ป้องกันตัวจากศาสตร์มืด
อ๋อ นี่คือศาสตราจารย์หน้าตาเหมือนศาสตราจารย์
คาถา
แต่ตอนนั้นโดดบ่อยก็เลยกันอีนี่ไม่ได้
สมเด็จ
ผู้คุมวินนีเขาเรียก
อีฝนอีอีฝนก็อยู่ข้างบน
อ๋อเหรอ แล้วกูเป็นไร
เป็นเป็นผู้คุมวิญญาณที่มันบินอยู่รอบ
โถดูมึงดูหน้ามันดิ
มึงกู้ก็จะสอบเรียนค่ะฮอกวอตส์
ที่ห้องพอดมีเรียนกูกูก็ยสอนเลย
มีมี
เออ แล้วเข็มขัดอ่ะ
โอ้ยกูมีหมดแหละฝน
ไม่จริงหรอก อ่ะสมัยสมัย สมัยตอนเด็กอ่ะไม่น่ามีวิชาอะไรบ้าง
กระบี่กระบอง กระบี่กระบองเออเออเออ
สมัยตอนเด็กอะ
จงผู้จงบอกวิชาที่ เรียนไปทำไมเอ่ย มาเออ
กระบี่กระบองอ่ะ
เออกระบี่กระบองเรียนไปทำไมวะ พละ
พละมันเรียนมันพละมันได้เรื่องของอันนี้
พละบัง
ได้แหละ
นะ เรื่องของสุขภาพไงพัฒนาการ
สุขลักษณ์สุขสุขสุขศึกษาเอ้ยไม่ใช่
กูเรียนวิ่งอ่ะกูก็ได้
สุขศึกษาก็เออ
กูเรียนวิ่งกูก็ยังได้
สารนอ
สอนเรามันเรียนหลายอย่าง
สอนอนี่ย่อมาจากอะไร
สร้างเสริมลักษณะนิสัยเสีย
สร้างเสริมลักษณะนิสัย
สร้างเสริมลักษณะนิสัยเสีย
เอออาสปช ไม่ใช่ไอ้นี่กพอดีกว่าเรียนไปทำไมแต่มันก็ได้อยู่
กพอนี่ย่อมาจากอะไร
ก็สอนเขาปลูกถั่วงอกไงเวลามึงแบบ
อุ้ย คนมันนอกเลยอ่ะปูทน
อ้าวก็จริงแบบถั่วงอกแล้วก็แบบทำไมเนี่
อืม
ของ
ย
มึงทำอะไรมั่งของมึงทำอะไรมั่ง
มึงปลูกอะไร
ปลูกถั่วงอกแกะสลักแตงกวา
แกะสลักสบู่ค่ะของกู
ก็เดี๋ยวอันนั้นอันนั้นมันกพอเหรอ
ของกูแตงกวา
กพอ
ใช่ มันการงานพื้นฐานอาชีพมันรวมอยู่ในนั้น
ของกูเรียนทำอันนี้ค่ะอุบะงาช้างค่ะ กู
มึงเรียนโรงเรียนอะไรอ่ะ
กู มึงรู้ว่ากูร้องไห้เลยอ่ะ กูเรียนทำอุบะงาช้างค่ะแล้วกูงงมากแบบ กูเรียนไปเพื่ออะไรอ่ะกูทำไมกูต้องทำอุบะงาช้างวะไอ้เหี้ยรู้จักปะ
กูเรียนกูก็เรียนโรงเรียนกู
ทำอะไร
อุบะงาช้างแมงมอสโมยแล้วกูร้องไห้อ่ะคือมันยากไปยากกว่างาช้างอีกนะเว้ย
อ๋อก็คือแบบเพราะเป็นยุคที่มันเกิดพร้อมกันพอดี
ใช่
มึงกูเรียนทำอุบะงาช้างจริง
นี่อุบะงาช้างแมงมอจริง เธอไม่เชื่อเราหรอ
แล้วกูว่า
เข็มขัดนี่ใส่ยังไงอ่ะ
มึงไม่เป็นผู้หญิงมาก่อนเหรอ
จริงต้องเป็นงานพิธีกร
กูใส่ชุดลูกเสือค่ะ
จบ
งานพิธีกรเยอะ
ไม่แล้วคือไม่มีใครมาคอมเมนต์อ๋อไอสัตว์มันไม่รันไอเหี้ยขอโทษ เธอฉันไม่ได้อ่านฉันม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 ันกดแล้วมันไม่รันขอโทษ
อีฝนโคตรเสลย
ผ้าพันคอใหญ่กว่าคอพี่หัดก่อไฟแล้วยังคะ ไม่ละคือนี่พอเรียนลูกเสือล่าสุดก็คือ ลูกเสือที่มันก่อกองไฟเขาก่อกองไฟ แล้วแล้วเวลาเขาร้องเต้นรอบกองไฟเขาร้องไงโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟมึงร้องไงของของมหาลัยเอ้ยของมอมึงร้องไง
Let us and fire to run what you want
<laughs>
Let it burn the cry 'cause
Heard this dream not your name.
อเดลอยู่ไหนอเดลมาเหรอ
ไม่ใช่ กูบอกว่าอันนี้ กูบอกว่าเวลเวลาลูกเสือก่อไฟใช่ป่ะ ของโรงเรียนกูก็จะร้อง โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟ แต่ว่าอีนิวร้องไงนะ
But I set
ผลเรียนโรงเรียนอะไรอ่ะ
ก็โรงเรียนวัดโรงเรียนอะไรปะ
อายไหมพูดออกมา
อ่ะแล้วถ้าสมมติ
ไม่แล้วกูไม่มีเหมือนอันนี้เลยอะแบบ
นี่นี่นี่เหมือนเด็กขี้แตกอะ ไม่แต่
แล้วกล้องต่อไปจะ
เด็กขี้แตก
ไม่แล้วอ่ะแล้วสมมติแบบอ่ะสมมติแบบว่ากูที่แบบหมู่มึงเล่นได้ดีมากใช่ป่ะกูก็บอกว่า อาเกล่า เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆของมึงแบบของมึงลองว่าอะไร
เลิศอยู่นะ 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 อีกกลุ่มมันก็ว่าเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
อ๋อเหรอ
อืม
เหรอแล้วมันมีเพลงอ่ะอ่ะอย่างแบบเพลงหมู่เพลงหมู่ของพวกของของตอนกูเด็กๆก็จะเป็นอันนี้ อ่ะคุณครูไม่เข้าใจเหมือนกันคุณครูก็สอนอับราฮัมมีลูกเจ็ดคนของมึงอ่ะ
เพลงอะไร
อับราฮัมมีบุตรเจ็ดคนบุตรเจ็ดคนของมึงร้องปะ ของมึงร้องอะไร
But I set
ใช่เดียวศึกษา ร้องอยู่เพลงเดียว
ไม่ร้องอย่างอื่นเลยเหรอ ไม่ร้องอย่างอื่นเลยเหรอ ไม่เราเป็นเราเราเรามีแบบเพลงเพลงหมู่เพลงอะไรไหมอย่างเช่นแบบ เพลงสามัคคีชุมนุมนี้มึงร้องไหม
ก็ร้องนะ
เราร้องว่าอะไร
ก็ร้องเหมือนมึงนั่นแหละ
ร้องไง
พวกเราเรามาชุมนุมตั้งกลุ่มใจรักสมัครสมาน
ทุกคนร้องแบบนี้
ล้วนมิตร ล้วนมิตรอะ
รวมมิตรรวมมิตร
รวมมิตรเหรอจิตชื่ออะไร จิตชื่ออะไร
เออ เหนื่อยไปหมดแล้วจะฝนถามที่อะไรก็ไม่รู้
ไป ใหม่ทั้งเซตเลยทั้งชุดใช่ แล้วมีละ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 เดินทางไกลปะของมึงเดินทางไกลปะ
เดินเดินเดิน
ไกลแค่ไหน
ก็มึงเคยเห็นอันนี้ที่แข่งปารีสดาก้า
เออ
น่ากูเดินแบบนั้นแหละ จากดาก้าไปเลยปารีส
เขาไม่ให้มึงเดินใกล้ๆเลย
เออบางบางปีเขาแข่งยังเฉียวเด็กที่โรงเรียนกูอยู่เลย
ตายปะ
ไม่ตาย ว่าเรียนอะ เรียน
อ๋อของ
เรียนเขาสอนดำรงชีพในป่าแล้ว
เออ อ๋อเดินทางไกลของมึงคือของพวกกูก็จะแบบเดินสั้นๆแต่ของมึง
อืมมึงก็เดินอะไรนะแก่งกระจานอะไรอย่างเงี้ยเออ
แก่งกระจานง่ายๆในในแบบสวนสยามง่ายๆอะไรของมึงเดินที่ไหนนะ
อ้าว
ปารีสดาก้า
กำลังจะบอกว่าดีใจเลยเฮ้ย รีบมาอีควายอีหน้าเหี้ย
อ่ะ แล้ว แล้วเขามีอันนี้ป่ะแล้วเขามีแบบว่าทำเอ่อเรียนทำกับข้าวป่ะของมึงเรียนทำกับข้าวป่ะ
มี
ก่อนไอ้เพื่อไอ้อีนิวมึงเรียนทำกับข้าวทำอะไรนะ
มึงอกหักทุกวันเลย
ทำอะไรมั่ง เมนูอะไรของมึงมั่งที่ทำเรียนทำตอน ตอนเอ่อเรียน
แล้วคิดเตี้ย
เออเอา
ลูกเสือ
ไม่
เอาแบบเรื่อง
อะ
ตัว
จริงเลย
เอาเรื่องจริงที่ทำแบบทำกับอาหารอะมีไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอ
มึงไม่กินหรอ
มึงไม่กินเลยหรอ
ไม่ได้ทำเองเลยเขามีแบบเขาให้จ่ายตังค์จ่ายตังค์ไปเข้าค่ายแล้วทุกอย่างอ่ะเตรียมพร้อมแล้วก็มาแอปเป็นบอกว่าเดี๋ยวเธอต้องไปทำให้เหนื่อยๆนะอย่างเงี้ย
ชุดเนี้ยใครเนี่ย เนี่ย
ฮะที่ไหนเนี่ย
กันตนา
จริงๆจริงๆไปเข้าค่ายคือแบบทำมาเป็นแบบต้องเดินทางไกลต้องเข้า
หรอ
เออ
ฐานนะให้ดูเหนื่อยยิ่งใหญ่แต่พอสุดท้ายก็มีข้าวก็มีข้าวให้กินฟรี
อ่ะจบ
เพราะว่าจ่ายตังค์
อ่ะแล้วของมึงมีเพลงอะไรมั่งที่ที่เล่นเล่นเต้นแล้วปองไฟมีเพลงอะไรมั่ง
โอ้โหอีเหี้ยใครจะไปจำได้วะ
เออ
แล้วคนอื่นอ่ะ
ของมึงอะเพลงอะไร
จำไม่ได้แล้วมัน
มันต้องมีกิ่งกระเด้งมีป่ะ
โอ้โห
กูต้องหนีค่ะเพราะว่า
ฝน ฝนเอาดีๆหยุดจบโรงเรียนอะไรมา จบโรงเรียนอะไรมา
มีเพลงอะไร
อย่าอย่าอย่าเรียกว่าจบเรียนอะไรเรียนไม่จบ
อีนิว
ค่ะ
พอม้วนม้วนเสร็จทำไง
ดีเพื่อนดีเพื่อนอุ๊ย
อย่างนี้
ผู้ชายล้วน
โหดมากเลยอ่ะ
มึงเล่นค่ะ
บรรยากาศเหมือนเหมือนห้องเรียนวิทย์
เร็วรีบมาตรงนี้เขาเมากันสนุกแล้วเนี่ย
พี่โก้เหมือนสตีฟจ็อบ I love เข็มขัดชิโก้มาก
ฝนนิวอะไรก็อยู่แล้วเนี่ย
เออซีรีนเองค่ะเบาๆเบาๆเบาๆค่ะ
ซิลีนซิลีนซิลีนดิออนนะ
มีคนอยากเห็นนิว
ซิลีนดิออนค่ะ
นักศึกษาเหี้ย
มีคนบอกว่าพี่พี่โก้หล่อขึ้นมากอีดอก
เนตรนารี
อาจารย์เป็นอาจารย์
ไม่แต่มึงต้องมีชื่อถ้าเกิดใครใครชื่อยาวๆอ่ะ
เออมึง นิวมึงไม่เลิศแล้วถ้ามึงจะแต่งชุดนี้จริงอ่ะมึงต้องมีตาอะไรที่มันเป็นแบบ
ใช่มึงต้องมีชื่อ
นี่ไง
ไม่ใช่ตรา
ไม่ใช่ ที่มันเป็นอาร์มเป็นอาร์ม
ที่มันเป็นเออเย็บแบบหลายๆอันน่ะ
กูเป็นลูกเสือสำรองค่ะ
อ่ะไหนบอกเป็นเนตรนารี
แล้วหมวกอ่ะ
เป็นเนตรก็เนตรนารีสำรองไง
มึงเข้าป่าอะไรเนี่ยตอนที่มึงไปเดินอ่ะ
อันหนึ่งหมดอันหนึ่งเป็นมือสองอ่ะ
อ่ะอาเม
อเม อเมซอนเลยเหรอเจออะไรบ้าง
อีร้านที่ขายมือสองก็เลยซื้อมือสอง
ก็ออก เข้าทางอันเนี้ยอะไรนะโคลัมเบีย
เออ
มาเดินมาออกบราซิลเลย เกือบตาย
มึงมีการแบบว่าไอ้นี่ป่ะคานแล้วก็มีรังมดแดงป่ะของมึงอะ
มีถ่อแพ
ห่อแพรแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็
เป็นฐานนะมีฐานอะไรมั้งของมึงอะที่เจอฐานนะ
อันนี้มือสอง
ฆ่าเสือ พูม่า
มีฆ่าเสือด้วย
อะไรนะ
ใช่
มีฐานฆ่าเสือของมึงมีฐานอะไรอีก
ดำรงชีพในป่านะ
เออ
มือสองแพงกว่ามีหรอ
มีฐานฆ่าเสือ
แล้วก็เผาป่า
แล้วเป็นของก๊อปปะวะอีดอก
ฐาน ซังเหรอฐานซังเหรอ
ใช่ พร้อมละ
เออ อ่าเวลามึงรายงานตัวมึงเดินเข้ามาอ่าหมู่อะไรแล้วก็รายงานตัวเดินเข้ามานี่เป็นครูใหญ่ไป อืม
ดิฉัน
อืม
นิวเขาไม่ทำท่านี้ ถ้าทำท่านี้คือต้องมีไม้พลอง
กูไม้พองทิพย์ไง
<laughs> อ่ะเร็วๆมา
ดิฉัน
รีบมาเร็วๆ
ลูกเสือเนตรนารีนินิว
โอเค
กลับจากเดินป่าอเมซอนแล้วค่ะ นักศึกษาชายตายสี่นักศึกษากะหรี่ตายแปดที่เหลือมดกับแตดตายหมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้เหี้ย หมดกับแต่เลยเหรอ
กูไม่ใช่นักคอมไอ้สัส
โอเคค่ะ ก็ตามนี้นะ เออ อ่ะแล้วเราเราอันนี้คือการรายงานว่าเราไปเดินทางไกลมา
ใช่ คือมดทางอเมซอนค่อนข้าง ดุ แล้วก็มีพิษกัดแตดตายเลย
แล้วเหลือกลับมากี่คนมึงต้องพูดด้วยสิหนึ่งคน
หนึ่ง
เหลือรอดชีวิตมา
นักศึกษาชายตายสี่นักศึกษากะหรี่ตายแปด ที่เหลือ มดกัดแตดตายหมดแล้วค่ะ
หมด แป๊บนึงนะนักศึกษากะหรี่เป็นไรตายอ่ะ
ฝน
มันติดไหมเฮีย
มาเมาไหมวันเนี้ย
โดนเย็ดนะคะ
ไม่พูดทำไมฝน
บู พี่ฝนพี่ฝนมีคนไหมพี่ฝนขี้แมงวันเยอะจัง
ไม่ใช่ค่ะหูด
เป็นโรคไอ้เนี่ยโรคอะไรนะ
เท้าแสนปม
เป็นเท้าแสนปมค่ะ อะไร มีละอะจริงๆเราเรียนลูกเสือในนารีไปแล้วเวลาตอนนอนเขา
เราไปถ่าย
อาบน้ำมึงอาบได้กี่ขันตอนนั้นอะ
เนี่ย
มาแล้ว
เป็นคนไม่ชอบอาบน้ำอ่ะ
มีฐานอะไรบ้างที่มันรู้สึกตื่นเต้นที่แบบผ่านฐานนี้ไม่ได้เลยมีไหม
มี
ไม่ไปเชียงใหม่สามวัน
มีฐานอะไร
เอ่อว่ายน้ำข้ามแม่น้ำอเมซอน แล้วมันมีปีอ่ะ ปีรันอ่ะ
อะไรไปให้มันวะไม่รู้
ใบ
พี่รัน พี่รันไป
ใบเวลีมาก
พี่รันไปไว้เลยมั้ง
ปีรันใบเวลีมากเลย
เพราะมันได้กลิ่นเลือดหรือเปล่าจากเพื่อนเราป่ะ
นี่ก็สั่งที่ฉันก็ได้
แล้วเราทำไงอ่ะเราหนีออกมาจากอย่างนั้นยังไง
ก็รีบจ้วงอะค่ะ
อันนั้น
คือถ้ามัวแต่กรีดอยู่ส่วนคนที่ที่เหลือจะกรีดส่วนจะกรีดนั่งกรีดแต่ไม่จ้วง
กินยังไงกินยัง กินยังไง
แบบก็อ้ายเป๊ะเป๊ะ ปีลันปีลันอย่างเงี้ยแต่ไม่ยอมจ้วงดิฉันจ้วงก่อนเลย แล้วค่อยกรีดที่หลัง
ก็เลยมาเป็นจันจ้วงดวงจันทร์เหรอ
ใช่ อีผลขำป่ะ เงินเลยป่ะ
เหี้ย ปีปีลันเหรออ๋อฐานที่ยากที่สุดคือปีลัน อะไรอะ ครั้งต่อไปเราจัดเมื่อไหร่วะ
ไม่จัดแล้วค่ะ
ชัวร์ป่ะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้ค่ะเร็วๆนี้ทำไมไม่ซื้อล่ะจะได้มาเจอกัน ก็ถามว่าถามเท่าไหร่จ่ายค่าไปเท่าไหร่เพราะปกติเวลาเราจ่ายค่าลูกเสือเนตรนารีเราก็จะจ่ายกันประมาณสองร้อยกว่าบาทใช่ป่ะแล้วก็ไปค้างหนึ่งคืนแต่ของมึงอ่ะ
อันนี้คือ รวมค่าตั๋ว ค่าค่าตั๋วเครื่องบินค่าวีซ่า
อืม อืม
แล้วก็ค่ากินค่าที่พัก
อืม
ไปบราซิล
เออเออ อืม
เหมือนจ่ายไป สี่ร้อยก็สี่ร้อยกว่าบาท ก็ได้ตั๋วโปรมา
ครูได้ ครูได้ตัวโปร ครูใหญ่ได้ตัวโปร
ใช่
แล้วอาหารที่เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงอะไรมั่งเพราะปกติเนี่ยเวลาไปเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยบางบางครั้งเขาให้กินข้าวทิพย์รู้จักข้าวทิพย์ป่ะ
อืม
รวมๆอ่ะของมึงได้กินอะไร
ก็จะเป็นผักพื้นเมือง
เช่น
ผักแพรว
อเมซอนอเมซอนมีผักแพรวด้วยเหรอ
ผักแพรวผักกาดหิน หอมป้อม บะเขียเขีย
เดี๋ยวข้ามมันหรอ
ที่นู่น
ไม่มีไงวะไอ้เหี้ยงงเลยเสียค่าตมด้วยไหม เสียค่าตมด้วยปะ งานเลิกกี่โมงงานเลิกตีหนึ่งนะคะ ก็คนที่มาต้องคนที่มามาซื้อบัตรหน้างานได้มาตอนนี้ก็ยังทัน
ส่วนคนที่ไม่มาก็ซื้อได้ซื้อออนไลน์แต่ไม่มาได้
ก็ซื้อออนไลน์ก็ได้ถ้าอยากจะอุดหนุนก็ซื้อได้ฟิลฟิล
เออ
แต่ง <laughs> เยมเยมแต่งขนาดนี้กูใส่ชุดอะไรไปเนี่ย
มันก็แล้วแต่ เอ็ม ดี
เอมก็เราแต่เอมดิ เอมแล้วแต่มึงเลยค่ะ กำลังเดินทางอีกแล้วเจอกันอ่ะไปงานไหนมางานปาร์ตี้แทอ่ะ toilet คืนนี้เราจะได้ฟังเพลงอะไรบ้างอย่างเพลงอกหักเพลงอกหักที่นิวชอบนี่ได้ฟังแน่ๆเพลงอะไร
ฝากใบลา
ร้องไง
ก็มาจากธีมไงวันเนี้ยครูแต่งแบบเป็นเด็กมัธยมอกหักเลย ทำไมอ่ะ
ฝากเวลาร้องไง
จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มาลู
เราไม่จบเราไม่จบ
เศร้า
เราไม่จบนะคะมันเศร้า ทางหนีไฟมีอาถรรพ์ไหม ทางหนีไฟมีอาถรรพ์ไหมเหี้ย
พร้อมละ พร้อมโดนลูกเสือ
อี
พร้อมโดนลูกเสือเย็บ
ไปอย่าไปทำเป็นเล่นไปหมดอีดอกประตูเปิดกี่โมงวะอีโจ้
ประตูเปิดแล้ว
ไม่ใช่มึงอะเปิดกี่โมงมึงอะขึ้นกี่โมง
เดี๋ยว
สี่ทุ่ม
ไม่ใช่สี่ทุ่มนะ
เจนเจนอ๋อนี่เจนไม่ได้ใส่ชุดนี้ใช่ป่ะ
ไอ้นิวมึงเต้นนิวเมาคีล่าสัตว์เต้นยังไงของมึงอะเมาคีล่าสัตว์เมาของมึงมีบ้างมีท่าเต้นบ้าง
ฝนแล้วเวลา ฝนไรอะฝนก็ชอบให้เราทำอะไรไม่รู้เราถึงเหนื่อยไง
ไม่ใช่อะเราอยากรู้ว่าเมาคีล่าสัตว์ของมึงอะเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ เออเป็นเมีย นาเป็นลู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  ดูหน่อยเซ มึงเต้นยังไงอะดีดี
ตาตุ่มอยู่ในตาตุ่มอยู่ในอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะ
แต่หนูหนู request กูมานะ กองจะ ได้เงินน้อยกว่าปะ
คัดบ้างนะ
แต่ได้เงินน้อยกว่านะ
คัดบ้างน่าจะได้สะอาดคัดบ้างน่าจะใครสะอาด
กับพี่ปะ เรียกว่า
ไป
ไป
ฝาก
ก่อน
ก่อน
มาหนูได้อยู่นะเพราะว่างานอื่นมันได้เงินเยอะกว่าหรอ
นะ สวัสดี
เมาคีล่า เมาคีทำไมต้องล่าสัตว์ เมาคีไม่อยากทำอย่างนั้นหรอ
โอ้ยไม่ ไม่
เมาซีเมาคีนเพื่อกษัตริย์นะ
ไม่เรียกจีนได้ไหมคะ
จริงๆแล้วอะเราล่าสัตว์ทำไม
ไม่ละเออ เออแล้วเมาคีไปล่าสัตว์ทำไมมึงงงไหมจริงๆมันควรจะต้องร้องว่าอะไรเมา
ไม่เอา ไม่เอาขอไปคนละแนวได้ไหมขอแบบตีตี
คีรักสัตว์เมาคีรักสัตว์
แบบเออเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมขอแบบ
เนานันมี
ขอแบบขาวแบบ clean clean เออได้ไหม
นี่นันฮี
ได้ไหมคะให้มันดูแบบให้มันดูแบบ
น่ารักฮีนันดีที่สุด
คนอื่นมีแบบแฟนเจนนี่หรอ
นั่น
ดีที่สุด
ไม่ใช่มาไปอีจ่ายก็เหมือนแบบดอกมาเมาในร้านเหล้าเราได้กันน่ะ
ไปก่อนลาสวัสดีใจหี สวัสดีใจหี
เฮ้แต่คนลาแบบขอขอคนละแบบ
เนตรนารีเรืองแสงน้องนิวน่ารักได้ยินเสียงเจนนี่แบ็คพิง
ตีแคทสตอรี่หนึ่งได้ไหมหนูจะอีเฟยจะอีกันทำไม
ไปไปไปเจอกันค่ะนินทาคนแล้ว
ใครมาใครมาเจอด้วย
เจอกัน
ภาพอะไรอย่างงี้ได้ไหม